กันนี่ครับผมเนาะ ของงวดที่แล้วครับผม แม่ให้69ล่างครับผมเนาะ ออก69บนครับ นี่ครับผม สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะ วันที่9ตุลาคม2565ครับผม กับมื้อนี้ครับผมเนาะก็มีแนวทางมาฝาก FC ทางช่องครับผม ของแม่สระบุรีครับผมเนาะเพราะว่าแฟนคลับทางช่องถามมาหลายมาครับผม ส่วนคนที่ล่อเลขวัดป่า ผู้จันหอมกับผมเด้อ รอก่อนครับผมเนาะ ตอนที่ประมาณ ทุ่มกว่าครับผมเนาะทุ่มกว่าครับผมตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงประมาณ5 โมงกว่าครับผม ยังไม่ได้พักผ่อนเลยครับผมเนาะก็ ไปงานวันเกิดลูกชายครับผมอยู่ที่ ปันขยองครับผมตำบลตาตูมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับผมเนาะ ขับรถคนเดียวครับผมไปกับเหนื่อยมากครับผม แต่ว่าพอดีครับผมแม่สระบุรีครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับผมเพิ่นให้มา69ล่างครับผม เพราะว่าก็มีแฟนคลับทางช่องถามมาหลายมากครับผมเนาะ จะโทรหาแม่สระบุรีให้ FC ทางช่องครับผมเด้อ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับผมแม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมทำอะไรอยู่ครับผมแม่
อ๋อ ดูทีวีแม่ปิดแล้วล่ะค่ะ
อ๋อครับผมครับ
ฝนฝนกำลังจะตกค่ะ
ครับผม
เริ่มเลยนะคะ
ครับผมแม่งวดที่แล้วแม่ให้69ล่างนะออกบนนะครับผมแม่นะ
แม่โดนหวยกิน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวพาแม่ไปกระโดดน้ำทีนะลูกพหัส
ทำไมแม่ไม่ซื้อ69บนด้วยครับผม
ก็มัน แบบว่า ยังไงล่ะเก่งมากเกินไปอ่ะลูก <laughs> มั่นใจเกินไป
<laughs> ครับผมแม่
จ้า วันนี้เอาใหม่สู้
ครับผมครับ
ๆจ้า
ครับแม่วันนี้เดินทางมาไกลแม่วันนี้เพิ่งถึงบ้านครับผมครับเพิ่งถึงบ้านครับ
ข้างบนนะคะ จ้า
เดินทางมาจากวันเกิดลูกชายครับผมที่สุรินทร์ครับ
อ๋อเนาะ แม่ก็ดูอยู่ค่ะ
ครับผมครับแม่
ลูกชายหล่อมากเลยสองคนน่ะ
<laughs> ครับผมครับ
<laughs> แม่ก็มีแต่ลูกชายคนเดียว
อืม ครับผมมีลูกชายสองคนครับผมลูกชายลูกสาวคนหนึ่งครับน้องคำแพง
ลูกชายแม่จบโยธาค่ะ
อ๋อครับผม
ทำงานแล้วค่ะ
ครับผมแม่ พี่ดาได้แม่น้องคนที่แล้วแม่ไปซื้อ69บนด้วย
จ้า เดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวแม่ชดเชยให้ถูกแน่นอน
ครับผมครับ
<laughs> ทางบนเลยนะคะ
<laughs> ครับผมครับ
สามตัวมาหนึ่งตัว890ค่ะ
890ครับผมแม่ครับ
หลักสิบมี2กับ3ค่ะ
ติดบนนะครับผมแม่ครับติดบน
ค่ะ10บนค่ะ
2กับ3ครับ
หลักหน่วย1กับ6ค่ะ
หน่วย หนึ่งกับหกครับผมแม่ครับ
จับคู่นะคะ
ครับผมแม่ครับ
36
36ครับผมแม่
26
26ครับ
3ตัวนะคะ
ครับผมแม่
036
036ครับผม
836
836ครับ
936
936ครับ
ค่ะแม่วงกลม36นะคะ
ครับผมแม่ครับแล้วแม่ไม่จับให้นี่ด้วยที่ว่าอะไร226ไม่จับเลย
แม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
คุณแม่ให้มา3626นะครับผมใช่ไหม
ค่ะ
แม่ไม่จับให้21กับ31ด้วย
อ๋อหนึ่งแม่ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันหลุด
อ๋อครับผมครับผมครับแม่ครับ
ถ้าแม่มีเวลาให้นะ แม่อยากให้ สูตรไม่น่าลงทุนอ่ะ20 ปีเลยนะลูก
ครับผมแม่
พ ศ64เนี่ยกับ65เนี่ยข้างบนอ่ะไม่หลุดเลย
อ๋อครับผมครับ
แม่อยากให้ไปทำกันดูอ่ะ ทำเล่นๆก็ได้ค่ะให้เป็นแนวทาง
ครับผมแม่
อยากได้ไหม
ไม่เป็นไรครับผมแม่เดี๋ยวผมคุยแม่นอกรอบดีกว่าครับผมเดี๋ยวอัดคลิปอยู่ครับผม
จ้าถ้า FC อยากได้ให้โทรกับลูกก็แล้วกันนะคะ
ครับผม ครับผมแม่ครับ
สูตรเนี้ยสูตร20 ปี
ครับผมแม่ครับ
เอาล่างนะคะ
ล่างครับผมแม่ครับ
ได้2กับ6ที่สูตรนางเอกของแม่
ครับผมแม่
ได้2 กับ6นะคะ
สอง สองกับหกครับผมครับ
มา1ตัวค่ะ
ครับผม
แล้วแม่จะให้ เป็นแนวทางอีกนะคะ012เนี่ยแม่ทำได้3สูตรมันเหมือนกันเลยค่ะ
012นะครับผม
มา1ตัวค่ะ
ล่างใช่ไหมครับผมครับ
ล่างค่ะล่างค่ะ
012มาหนึ่ง
มา 1ตัว
มาหนึ่งตัวครับผมล่างครับผม
2กับ6เนี่ยไม่มาด้วยกันค่ะ
สองกับหกไม่มาด้วยกันครับผม
แม่จับคู่นะคะ
ครับผม
92
92ครับ
29
29ครับ
วง92ค่ะ
วง92ครับผม
หลัก6นะคะ
ครับผม
16ค่ะ
16ครับ
06ค่ะ
06ครับผมแม่
จ้าแค่นี้ละค่ะ
อ๋อครับผมแล้วก็012มาหนึ่งตัวนะครับล่าง
ค่ะเพราะว่าแม่ทำ3สูตรอะมันเหมือนกันหมดเลย แต่วิธีทำมันไม่เหมือนกันนะคะ
อืม ครับผมแม่ครับแล้วก็
แต่เวลา
บน 08 890มาหนึ่งตัวใช่ไหมครับผม
บน จะถ้าหลุดแล้ว มันจะไม่หลุดติดต่อกันเลยนะคะแม่มั่นใจมากเลย890เนี่ยต้องมา1ตัวค่ะ
อ๋อ 8กับ0ต้องมาหนึ่งตัวบน
ค่ะ
อืมครับผมแม่ แม่งวดนี้ให้มาก็บนหลักสิบบนมี2กับ3นะครับผม
ค่ะ
หลักหน่วยบนมี1กับ6ครับผมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็890มาหนึ่งตัวบนนะครับผมเนาะ
จ้าถ้าเอาไปไว้หลักหน่วยหลักสิบก็ได้ที่890เนี่ยค่ะ
อ๋อครับผมครับ
เพราะว่าแม่จับอย่างเงี้ยมันจะดูง่ายขึ้นนะคะ
ครับผมใช่ครับ
จ้ะ
แต่ล่าง
ไม่
ครับผมแม่
เอาสูตร ไม่น่าลงทุนเหรอคะ
สูตร
มันทำง่ายๆมีเวลาไหมคะ
มีครับผมมีเอาบอกเลยครับผม เอาเลยครับผม
เอา69 69ตั้งค่ะ
ครับผม ครับผมแม่ครับ
แล้วก็บวกด้วย50
บวก50ครับผม
9บวกกับ0ได้ 9
เด็ก ครับผมแม่
ขีดเส้นตรง50ด้วยนะคะขีดเส้นขั้นนะคะมันจะได้ดูง่ายๆค่ะ
อ๋อ ครับผมแม่ครับ
ได้9แล้วก็เรียงไปเลยค่ะ9012
699บวก0ได้9 9012ครับผม
เรียงเป็นแนวตรงนะคะ
ครับผมแม่ครับแนวตรง
ทีนี้ก็หลักสิบมี6กับ5บวกกันก็ได้1ค่ะ
ครับผมใช่ครับ
1 2 3 4
1 2 3 4ครับผม
จ้าเนี่ยมันเป็นสูตรข้างบนนะคะ
ครับผมแม่
สูตรไม่น่าลงทุนค่ะ
อ๋อ
คือ19 20 31 42
ครับผมแม่ครับ
จ้า แต่ปีที่64นี้นะคะข้างล่างอ่ะ
อ๋อ
มันผิดอยู่งวดเดียว
ครับผมแม่
แต่ข้างบนเนี่ยมันคือสูตรข้างบน ไม่น่าลงทุนนะคะไม่พลาดเลยค่ะ
ครับผม อ๋อครับอันนี้ดับใช่ไหมครับ
ลอง
ดับบนใช่ไหมครับผมดับบนใช่ไหมครับผม19
อะไรนะคะ
20 31แล้วก็42ใช่ไหมครับผม
ค่ะอย่าไปพูดดับ เขาห้ามพูด
<laughs>
แต่เขาบอกห้ามลงทุนค่ะถ้าใครชอบก็ชอบค่ะ
อ๋อ ครับผมแม่ครับขอบคุณมากครับผมแม่ครับ
จ้า ขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะคะ
ครับผมขอบคุณแม่ด้วยนะครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ค่ะ
และนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมได้โทรคุยกับแม่สระบุรีครับผม งวดนี้แม่ก็ให้มาแล้วครับผมเนาะ บนครับผม 890 มา 1 ตัว หลัก 10 บน 2 กับ 3 หลักหน่วยบน 1 กับ 6 จับคู่ครับผมเนาะ36 26 เลข 3 ตัว นี่ครับผมเอา 8 9 0 มาเป็นหลักร้อยครับผมเนาะมาเป็นหลักร้อยครับ 036 836 936 ครับผม ส่วนล่างครับผมเนาะ งวดนี้ 2 กับ 6 จับคู่ครับผมเนาะ 92 29 16 06 ครับผมเด้อ แคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับผม แคปหน้าจอเลย เพราะว่า FC ทั้งช่องถามมาหลายมาครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ เพิ่งเดินทาง มาถึงครับผม นี่ครับ ไปงานวันเกิดลูกชายครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผม